สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปในส่วนของการทำนาย Pick a Card นะคะ ว่าดวงอาทิตย์หน้าของเราจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ โดยเราจะแบ่งไพ่ออกเป็นทั้งหมด 4 กองนะคะ นี่คือกองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 และกองที่ 4 นะคะ ขอให้เพื่อนๆตั้งสมาธิในการเลือกไพ่นะคะ ที่คิดว่าจะใช่ในการ เป็นแนวแบบนำทางของเราในอาทิตย์หน้านะคะ ค่ะ หลังจากเลือกได้แล้วนะคะ เรามาฟังคำทำนายกันนะคะ ค่ะ ในส่วนของกองที่ 1 นะคะ กองที่ 1 ในเรื่องของการเงินนะคะ มองว่ามีโอกาสเติบโตพัฒนาได้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่ว่าแบบว่าสิ่งที่เราทำจะ ค่อยๆเติบโตและสามารถที่จะทำให้เรามีเงินมีทองได้ค่ะ ขอแค่มีความตั้งใจในการทำงานหาเงินเท่านั้นเองนะคะ ในเรื่องของการงานก็เป็นช่วงจังหวะของการที่ว่าได้เรียนรู้เอาความรู้สิ่งที่มีต่างๆอะค่ะมาพัฒนาในการงานให้มากขึ้น เป็นช่วงจังหวะของการที่ว่าอาจจะมีการลุยการไป ออกสนามหรือการที่ว่าเราไปพบเจออะไรต่างๆได้ค่ะ แต่ก็ถือว่าเป็นการเปิดโลกได้ดีค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ มองเป็นการแลกเปลี่ยนพูดคุยสื่อสาร แล้วก็ในเรื่องของความรักก็คือให้กันและกันนะคะ เป็นช่วงที่มีความสุขค่ะ ส่วนท่านที่ยังไม่มีคนรักนะคะ มองว่าก็ต้องมีการพูดคุยการเจรจากันก่อน หรือการทำความรู้จักกันก่อนนะคะ ถึงจะมีโอกาสเติบโตในความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้ค่ะ ไพ่บอกว่าตัวคุณนะคะ จะเป็นประเภทแบบไม่หยุดนิ่งนะคะ เป็นคนที่มีความกระตือรือร้น มองหาความสำเร็จนะคะ ดังนั้นคือชีวิตก็คือหมายถึงว่ามันจะต้องแบบ เช่นออกสนาม มีการที่ว่าต้องอาศัยความกระตือรือร้น การต่อสู้ การเผชิญหน้า การมีคู่แข่งขันมันจะยิ่งทำให้คุณเก่งขึ้นนะคะ แล้วก็ต้องฝึกฝนตัวเองตลอดเวลาค่ะ ค่ะ เรามาฟังคำทำนายในส่วนของกองที่ 2 กันนะคะ ค่ะกองที่2นะคะในเรื่องของการเงินมองว่าขอแค่คุณมีความกล้าในการตัดสินใจนะคะในการหาเงินหรือวิธีการหาเงินต่างๆก็ตามอะค่ะให้มีความเป็นอิสระเกิดความสนุกในการหาเงินนะคะจะยิ่งทำให้เงินเข้ามาได้ค่ะ ในเรื่องของการงานมีโอกาสพัฒนานะคะแล้วก็มั่นคงเป็นเจ้าของกิจการเป็นหัวหน้างานได้รวมถึงมีความรับผิดชอบในการงานเพิ่มมากขึ้นค่ะ ความรักมองว่าท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนาะอาจจะเป็นช่วงที่ลูกอาจจะมีดื้อๆบ้างนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่แบบว่า ไม่ได้เน้นในเรื่องของความหวานมากแต่จะเป็นในเรื่องของแบบกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆอะไรต่างๆที่เข้ามามากกว่านะคะแต่ก็เป็นสีสันในชีวิตค่ะ ส่วนท่านที่ยังไม่มีครอบครัวนะคะมองว่าตอนนี้คุณยังรู้สึกว่ามีเรื่องที่จะต้องให้ทำอีกเยอะอะค่ะคือถ้าสมมติว่าจะคบกันหรือเจอใครก็ตามคุณจะยังแบบเป็นแค่แบบเฮ้ยลองดูว่าเขาช่วยเราได้ไหม หรือว่าเข้ากันได้ไหมก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าจะไม่ได้มาแบบว่าอยู่ดีก็ปิ๊งปิ๊งไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ส่วนไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกว่าทำตัวให้มีความสุขนะคะไปกินข้าวกับเพื่อนฝูงหรือแม้แต่แบบใช้ชีวิตให้รู้สึกว่าสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะคะ ค่ะกองที่3ค่ะ จะบอกว่าเพิ่งก็เลือกกองนี้นะคะเพราะฉะนั้นอย่ากลัวค่ะเป็นเพื่อนกัน <laughs> มาถึงเจอดาบมาเลยจ้า ค่ะในส่วนของกองที่3นะคะการเงินโอ้โหแต่การเงินเราดีนะจ๊ะการเงินเราเป็นราชาไม้นะคะมองว่าขอแค่มีความขยันเงินก็จะเข้ามานะคะไหลมาเทมาได้แล้วก็มีแสงสว่างเข้ามาได้ในเรื่องของการเงินเป็นเจ้าของกิจการอะไรต่างๆทำได้นะคะเงินเข้ามาแต่ในเรื่องของการงานบอกก่อนว่างานเนี่ย รออยู่เยอะนะคะหรือว่าเป็นงานที่แบบว่ามีแต่ปัญหาอะไรต่างๆก็ได้ทำให้รู้สึกคุณเครียดนะคะรวมถึงงานอาจจะมาจากหลายฝ่ายหลายคนก็ได้เช่นกันนะคะ ส่วนสำหรับความรักท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะคุณจะรู้สึกถึงความยุ่งเหยิงรู้สึกเหมือนกับแบบโอ้เครียดถูกผูกมัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะมีปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆเข้ามาตลอดเวลาก็ได้นะคะดังนั้นค่อยๆแก้ทีละอย่างค่ะ สำหรับท่านที่ยังไม่มีครอบครัวนะคะมองว่า เป็นช่วงจังหวะของการที่ว่าคุณค่อนข้างจะยุ่งอะค่ะก็เลยให้เวลาส่วนตัวในการจัดการปัญหาสิ่งต่างๆมากกว่าเพราะถ้ามีความรักคุณก็มองว่ามันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่มาเพิ่มปัญหาให้กับในชีวิตคุณก็ได้หรือมาทำแบบผูกมัดคุณนะคะตอนนี้ก็เลยเหมือนกับว่ายังรอๆอยู่เนาะ ค่ะไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกว่า เมื่อคุณมี เป็นคนใจบุญสุนทานนะคะมีความเมตตาค่ะสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะจะทำให้ คุณกลับมามีแต่คนช่วยอุดหนุน แล้วก็สมความปรารถนาได้ในสิ่งที่คุณต้องการแต่อย่างหนึ่งก็คือว่าห้ามโลภเท่านั้นเองค่ะ ค่ะเรามาดูกันต่อในส่วนของกองที่4นะคะขอประทานโทษค่ะมือไปโดน <laughs> กล้อง ค่ะในส่วนของกองที่4นะคะ ในเรื่องของการเงิน มีสมหวังได้นะคะ สมปรารถนาได้ หรือบางคนก็บอกว่าเป็นไพ่อธิษฐานนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเพิ่งบอกก่อนเลยว่า ถ้าได้ไพ่ใบนี้จะไม่ใช่อยู่ดีว่าขอให้รวยขอให้รวย ไม่ใช่เลย แต่มันจะเป็นลักษณะว่าต้องทำ ต้องฝ่าด่าน ต้องมีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้วิเคราะห์หูเยอะเลยค่ะ กว่าจะได้แล้วต้องมีความอดทนพยายามบางครั้งต้องเสียสละอะไรบางอย่างด้วยซ้ำเพื่อให้ได้ แต่มันได้นะในที่สุดอะเช่นสมมุติเราอยากได้10ล้าน แต่อยู่ดีๆไม่ใช่ว่า10ล้านถูกลอตเตอรี่แล้วได้ แต่คือต้องทำค่ะ หาลู่ทางหาวิธีการหรือเสียสละอะไรบางอย่าง เช่น เวลาส่วนตัว ความชอบส่วนตัว ศึกษาเพิ่มขึ้นอะไรต่างๆ จะเป็นอย่างนั้นเลยอะค่ะ ในเรื่องของ การงานเนาะ การงานก็คือมองว่าเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อให้ได้เงินก็ได้ หรือเป็นการทำงานเดิมๆที่เคยทำก็ได้ งานมีทั้งแบบว่างานความรับผิดชอบเยอะ หรือว่างานที่แบบง่ายๆ อะไรประมาณนี้ได้หมดนะคะ ส่วนไพ่ความรักเนาะ ท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็มองว่ามีความสุขนะคะ หยิบยื่นความรักให้แก่กัน เขาอาจจะมีของขวัญของฝากของรางวัลหรือความรู้สึกดีๆให้กับคุณในอาทิตย์หน้าได้ เป็นช่วงจังหวะของความสุขนะคะ ส่วนท่านที่ยังไม่มีคนรัก มีโอกาสที่จะมีคนที่มาทักทาย ทำความรู้จัก แล้วก็ จีบคุณได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็ลองเปิดโอกาสดูเนาะค่ะ ไพ่อยากบอกอะไร ไพ่อยากบอกว่าบางครั้งเหมือนกับว่า คุณมีปัญหาอะไรก็ตาม มันมีได้ทั้งว่า1สื่อโซเชียลอาจจะช่วยคุณก็ได้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย เราก็มีโลกของเรานะ หรือ2ก็คืออย่าไปติดสื่อโซเชียลเยอะก็ได้ค่ะ เพราะว่าพอเราติดเยอะเนี่ยมันอาจจะทำให้แบบว่า ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกเครียด รู้สึกกังวลก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็อย่างไรก็ตามอีกมองหนึ่งนะ อีกมุมมองหนึ่ง พึ่งก็มองว่าใช้ชีวิตให้มีความสุข ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามอะค่ะ มันก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะ อย่าลืมสิก็บอกแล้วเนาะ อันนี้คือ The Star นะคะ เป็นไพ่ที่สมหวังอธิษฐานได้อย่างหนึ่งด้วยเช่นกันนะคะ ค่ะ พึ่งก็ขอฝากในส่วนของ เพจนะคะ YouTube แล้วก็ TikTok ดูดวงผึ้งน้อยนะคะ ถ้าพูดเร็วไปก็ต้องขออภัยด้วย เพราะเอิญว่า TikTok เขากำหนดไม่เกิน 10 นาทีในการอัปเดตนะคะ ไม่งั้นมันตัดคลิปค่ะ ก็พึ่งก็พยายามให้ข้อมูลแบบหลักๆไว้ก่อนเนาะ ก็อาจจะเป็นการพูดโดยรวมนะคะ ถ้ามีอะไรก็ติดตามในไลน์ได้นะคะ พึ่งก็จะพยายามไลน์ทุกอาทิตย์ค่ะ ที่เพจดูดวงผึ้งน้อยนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆทุกๆท่านค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ